สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทางช่อง YouTube หนุ่ยไดโน Channel ทุกคนนะครับ ก็มีข่าวของศึกมวยไทยเจ็ดสีมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับ ล่าสุดได้รับการยืนยันแล้วนะครับว่าศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้เลื่อนไปอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ หลังจากที่เลื่อนมาแล้วจากอาทิตย์ที่ สิบเก้า กันยายนมาอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก นะครับ แล้วก็เจอกันอีกทีก็อาทิตย์หน้าถัดไปนู่นเลยครับ ต้นเดือนหน้าวันที่ สาม ตุลาคมนะครับล่าสุดก็ฝั่งของพี่เดียเกตเพชรก็แจ้งไปยังนักมวยทุกคนละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสกสรรหรือใครก็ตามที่ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็บอกว่าอย่าเพิ่งเดินทางมานะครับ เพราะว่าศึกมวยไทยเจ็ดสีเลื่อนอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับแม่ก่อนหน้านี้ผมก็เพิ่ง ออกคลิปวิจารณ์มวยไปนะครับสำหรับศึกมวยไทยเจ็ดสี แต่ว่าก็เจอกันอีกทีนะครับ เลื่อนไปวันที่ สาม ตุลาคมนะครับ ทุกคู่ในรายการวันที่ ยี่สิบหกยกไปวันที่ สาม นะครับ เดี๋ยวมีเสียงสัมภาษณ์นะครับจากพี่เดียเกตเพชรนะครับ เล่าถึงสาเหตุว่าทำไมถึงเลื่อนครับ ไปฟังกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่เดียครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่เดียครับช่องเจ็ดสีอัปเดตนิดนึงครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับณตอนนี้ก็ ผมอยากจะบอกว่ามันอยู่ในขั้นตอนของเอกสารแล้วก็คือ เรื่องเนี่ยตอนนี้อยู่ที่กรม กรมอนามัยแล้ว
อืม
ครับทั้งนี้ทั้งนั้นพรุ่งนี้เขาจะมีการประชุมแล้วก็เซ็นอนุมัติมา แล้วหลังจากนั้นเอกสารชุดนี้จะต้องไปนำไปเสนอกับกสทช.เพิ่งเซ็นพอเซ็นเสร็จแล้วก็จะจบ
อืม
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นจะได้ไม่ได้วันเย็นนี้ก็เราก็จะรู้ผลนะครับ
อืม
ทั้งนักนักมวยแล้วก็ทีมงานก็คือ ตอนนี้เฝ้ารอคำตอบทุกคนผมผมเข้าใจดีนะครับแต่ เย็นนี้ยังไงทราบแน่นอนครับว่าช่องเจ็ดจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนนะครับขอบคุณครับ
อืมตอนเย็นนี้รู้แน่นอน
ครับใช่ครับ
คือตอนนี้ไม่ใช่ว่าคู่มวยเรามีปัญหาอะไรไง
ไม่มีไม่มีครับอยู่ครบครับ
ไม่มีแน่นอนนะครับ
ครับคือทุกวันนี้ตอนนี้นักมวยที่อยู่ต่างจังหวัดรอคำสั่งจากผมว่า
อืม
มาได้หรือว่าไม่ต้องมานะครับแต่ไม่ใช่ว่าถ้าสมมุติว่าเลื่อนจริง
อืม อืม
ก็คงแค่อาทิตย์เดียว
อืม
นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นมันมันเราได้เห็นแล้วแหละว่าสถานที่ก็พร้อมแล้วนักมวยพร้อมแล้วตอนนี้เหลือขั้นตอนเอกสารอีกนิดนึงซึ่งมันเป็นเรื่องละเอียดละเอียดอ่อนด้วยครับ
อืม อืม
เพราะว่ามันเกี่ยวกับทางกรุงเทพจะอนุมัติหรือเปล่า
อืม
บางทีเขาก็ แน่แน่นอนครับการเซ็นสัญญาเนี่ยไอ้การการเซ็นการเซ็นอนุมัติเนี่ยมันจะต้องเช็คนิดนึง
ครับ
นะครับมีการประชุมด้วยมีการอะไรด้วยอยากให้ทุกคนใจเย็นๆแล้วรอคำตอบกันเย็นนี้แหละครับ
พี่เดียครับหลายคนไม่เข้าใจว่าเอ้ยวันนี้วันพฤหัสนะชกตั้งวันอาทิตย์เพราะอะไรมันถึงไม่ทันอะไรยังไง
ครับอย่างเช่นวันนี้วันพฤหัสใช่ไหมพรุ่งนี้เป็นวันหยุด
ครับ อืม
เป็นวันหยุดของข้าราชการด้วย
ครับ
ซึ่ง องค์กรที่เกี่ยวข้องกับการอนุมัติเนี่ย
อืม
ก็เป็นเป็นรัฐวิสาหกิจซึ่งมันก็ ซึ่งก็จะเป็นวันหยุดของเขาด้วยนี่ไงสำคัญเลยเราก็อาจจะเนี่ยที่ว่าไม่ทันก็คือคือมันติดกับวันหยุดด้วยนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์พอดีนะครับแต่ถ้าพลาดไปก็อาจจะเป็นอาทิตย์หน้า
อืม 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 อืม
ซึ่งมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วล่ะอาทิตย์หน้าเนี่ยแหละ
อืม
ครับเพราะว่าเราเดินทางมาตามขั้นตอนจนถึงท้ายสุดแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะติดแค่ว่าวันนี้วันวันสุดท้ายแล้ว
ครับ อืม
นะครับอยากให้ทุกคนรอหน่อย ไม่แน่เราอาจจะมีโชคดีก็ได้เราอาจจะมีคำตอบที่ดีก็ได้
อืม
นะครับว่าอาจจะได้
อืม
ถ้าได้มันก็ดีสำหรับทุกคนผมก็อยากจะให้มันได้เหมือนทุกคนนะครับ
โอเคขอบคุณครับพี่เดียครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ